สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน เจอกันอีกแล้วครับท่าน จากบ่าวเชดกินเที่ยวตะลอนทัวร์นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน บีควิก แถวแถวจังหวัดสมุทรปราการ วันนี้มาเสียเงินหมื่นอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนยางรถยนต์ ตั้งแต่ซื้อมาจะไม่เคยเปลี่ยนยางสักทีเลยมาเปลี่ยนยางเป็นครั้งแรก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวเชดกินเที่ยวตะลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ในระหว่างที่รอ รอเขาเปลี่ยนยาง ผมก็เดินดูล้อแม็กซะหน่อย ล้อแม็กสวยๆ ล้อแม็กสีขาวนี่สวยเท่ดีนะครับ ชอบมากๆเลย เดี๋ยวมีเงินค่อยมาใส่ล้อแม็กสีขาวมันสวยดี รถสีขาวก็ต้องใส่ล้อแม็กสีขาวเพราะว่ามันสวยดี ว้าว สาว สาวบีควิก สาวพนักงานบีควิก ตอนนี้ช่างก็กำลังถอดยางออกแล้ว ถอดล้อออกแล้ว กำลังกำลังจะเปลี่ยนยาง กำลังกำลังจะเช็คดู กำลังทำงานอย่างขมักเขม้น เลยเดินดูสักหน่อย ศูนย์บีควิกนี้อยู่อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าด้วย มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วย ตอนนี้ผมก็มาเดินดูเขาเปลี่ยน เดินดูเขาถอดล้อ ถอดถอดล้อออก เพื่อจะเปลี่ยนยางใหม่ เดินดูความเรียบร้อย ไม่กล้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวจะไปเกะกะเขา อ้าว ตอนนี้รถไฟฟ้ามาอีกแล้ว มาอีกคันหนึ่งแล้ว เพราะว่าศูนย์บีควิกนี้อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส
ตอนนี้มาเปลี่ยนยางที่บีควิก
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านบีควิก แถวอำเภอเมืองจังหวัด
มีแม็กสวยๆเยอะเลย
สมุทรปราการ
ที่ร้านบีควิก
มาเดินดูล้อแม็กอีกแล้ว
มีล้อแม็กสวยๆ
ติดใจล้อแม็กสีขาวนี่ เพราะมันสวยเท่ดี เดี๋ยวรอให้ถูกหวย
อยู่อยู่ติดรถไฟฟ้าด้วย
รอรอให้มีเงินก่อน
มองเห็นรถไฟฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่แน่ เดี๋ยวมาเปลี่ยนแน่ ล้อแม็กสีขาว
มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน
มันสวยเท่ดี
ร้านบีควิก ตอนนี้ก็
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
กำลังนั่งรอนั่งรอช่าง
บรรยากาศฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตกเลย
ช่างเขาเปลี่ยนยางให้ ที่ร้านบีควิก ในตัวเมือง
อยู่ที่ร้านบีควิก
สมุทรปราการ มีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไปผ่านมาด้วย
แถวแถวจังหวัดสมุทรปราการ อ้าวมีรถไฟฟ้ามาอีกแล้ว รถไฟฟ้ามาอีกคันหนึ่งแล้วรถไฟฟ้า บี ที เอส เพราะว่ามันอยู่ใกล้
รถไฟฟ้าวิ่งผ่านมาอีกแล้ว
อยู่ใกล้สถานี บี ที เอส คันที่สามมาแล้ว
ดูเขาซ่อม
นั่งรอเขาเปลี่ยน นั่งรอเขาเปลี่ยนยางรถยนต์ ก็เลยเดินมาดู เขาเปลี่ยนซะหน่อย อันนี้คือยางใหม่ที่กำลังกำลังจะรอเปลี่ยน เป็นลายเดิม
นั่ง ฝนกำลังตกเลยตอนนี้ที่ร้านบีควิก
บรรยากาศ ที่ร้าน บีควิก
ร้านบีควิก
ตอนนี้ฝนก็กำลังตกรินๆอยู่
มานั่งรอ มามานั่งรอ
ฝนกำลังตกรินๆ
รอให้ช่างเปลี่ยนยาง
บรรยากาศเย็นสบายแบบชิลๆมากเลย
ที่ร้านบีควิก
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว
คือ
แต่ว่าช่างก็ยังทำไม่เสร็จ เพราะว่าต้องทำเยอะ
แบตเตอรี่ก็มี
ทำอย่างอื่นเยอะ
แบตเตอรี่
ผมก็เลยเดินดู ภายในร้านซะหน่อยเดินดูแบต
มีคนมาใช้บริการกัน
แบตเตอรี่เดินดูล้อแม็ก แล้วก็นั่งชมวิวบรรยากาศ ภายในร้านด้วย
วันนี้มาเดินซื้อของกินที่
ตอนนี้ผมก็รอไม่ไหวแล้วเพราะว่ามัน
ข้างนอกร้าน
หนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้ว
ว่ารอ รอนานมาก เลยมาดูของกิน
หิวข้าวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดินซื้อซื้อของกินดีกว่า ไปเดินเล่นเดินเล่นห้างบิ๊กซีดีกว่า
เดินดูบรรยากาศร้านบีควิก
เดินดูของกินอร่อยๆเดินดูของใช้ถูกๆที่ห้างบิ๊กซี
ข้างนอก
เพราะว่า มันอยู่ใกล้นิดเดียวเอง ร้านบีควิกกับห้างบิ๊กซีมันอยู่ใกล้อยู่ใกล้นิดเดียวอยู่อยู่ใกล้กันนิดเดียวเอง
มาหาซื้อ
ตอนนี้ผมก็กำลังเดิน
มาหาซื้ออะไรกิน
กำลังจะเดินไปห้างบิ๊กซี
ข้างนอกร้านบีควิก
ไปเดินเล่นห้างบิ๊กซีดีกว่า เดินดูสาวๆเดินดูของกินอร่อยๆ
เดินหาซื้ออะไร
เดินเล่นฆ่าเวลา รอเขาเปลี่ยนยาง
ฝั่งนี้จะเป็นตลาด
เดินเล่นที่ห้างบิ๊กซี
ตลาดแบล็กมาร์เก็ต เดินไปอีกหน่อยก็เป็นห้างบิ๊กซี อยู่ใกล้ห้างบิ๊กซี อันนี้เป็นรถไฟฟ้า
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงห้างบิ๊กซีแล้ว
บีที เอสแพร่กษา
มองเห็นป้ายอยู่ มองเห็นป้ายบิ๊กซีอยู่ ตอนนี้ผมก็มามาที่ห้างบิ๊กซีแล้วกำลังซื้อซื้อของกิน
รถกำลังติด
หลังจากซื้อของกินเสร็จก็
รถกำลังติดเลยตอนนี้
เดินดูของใช้ แป๊บหน่อยแล้วก็ เดินดูของใช้แป๊บเดียวแล้วแล้วก็
ตอนนี้ก็ได้ของกินมาแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับมาแล้ว ได้ของกินมาด้วย ใส่ถุงมานั่งกินรอ
ได้ของกินมาแล้ว ไปนั่งรอต่อ
รอช่างเปลี่ยนยางที่ร้านบีควิก ตอนนี้กำลังเดินมาที่ร้านบีควิกแล้ว
ร้านบีควิก
เพราะว่า มันอยู่ใกล้กัน ร้านบีควิกกับห้างบิ๊กซีอยู่ใกล้กัน ตอนนี้วิดีโอก็ใกล้จะจบแล้ว
ตอนนี้ผมกลับมาที่ร้านบีควิกเหมือนเดิมแล้ว
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แบบนี้อีก ขอบคุณมากๆครับ ไปดีกว่า